ธีร์อดีตดาราป่วยหนักนะครับ เผยชีวิตท่ามกลางวิกฤตโควิดนะครับ หลังกลับเข้าวงการนะครับ ได้รับเงินบริจาค แปด ล้านบาทนะครับ อดีตดาราป่วยหนักนะครับ ธีร์ภูมิธนะวัชร์นะครับ กลับเข้าวงการนะครับ เผยชีวิตวิกฤตโควิดเนี่ย ตอนนี้เจ้าตัวโพสต์ภาพ พร้อมข้อความว่าซีรีส์ก็มีงานหนังก็มาท่ามกลางโควิดนะครับ ขอบคุณทุกๆโอกาสดีๆนะครับ ขอบคุณครับแม้ช่วงโควิดนะครับ แต่เจ้าตัวยังทำงานพร้อมให้กำลังใจคนที่ได้รับผลกระทบโควิดนะครับ โดยหนุ่มธีร์เนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ล่าสุดนะครับ ทำเอาคนแห่ชื่นชมว่าหล่อขึ้นนะครับ แล้วก็อ้วนขึ้นนะครับ ดูแล้วน้องธีร์เนี่ยมีราศีผิดจากตอนที่ป่วยเลยนะคะ และนี่คือภาพ เฟซบุ๊ก ของคุณธีร์นะ ก็โพสต์ว่าทำงานวนไปในวันโควิด แต่มีตาด้านหลังพิฆาตมากอย่างนี้อีอีนะครับ แล้วก็โพสต์ถัดมานะ ในวันโควิดยังต้องทำงานบนไป ใจสู้ซะอย่างโควิดก็ทำอะไรเราไม่ได้สู้ๆและอดทนนะครับ และภาพถัดมานะครับ ธีร์ก็โพสต์ว่าอยู่บ้านต้านโควิดเห็นใจทุกท่านครับ งานการแย่เลย แต่ผมเองงานมากมาย หาข้าวให้แม่ทาน งานบ้านล้างจาน ล้างชาม ล้างห้องน้ำ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำวนไปในวันโควิด รับไปแล้ว แปด ล้านงานก็เข้านะ ชีวิตดีๆแบบนี้นะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามแล้วก็อย่าลืมมาเม้นบอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ